สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิชา จันทร์แจ่มค่ะ
ดิฉันนางสาว ฐานนันท์ ท้วมอยู่ค่ะ ดิฉันนางสาว สุชาดา ถาวรค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ภายในตัวเคสของคอมพิวเตอร์กันนะคะ อันนี้เป็นเมนบอร์ดค่ะ เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้เป็น heatsink ค่ะ เอาไว้ระบายความร้อนของ ซี พี ยู โดย ซี พี ยู จะอยู่ภายใต้ heatsink ค่ะ อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ คือเอาไว้เก็บข้อมูลค่ะ อันนี้คือแรมค่ะ เป็นหน่วยความจำหลักใช้งานได้เมื่อมีกระแสไฟหล่อเลี้ยง
อันนี้คือการ์ดจอนะคะ อันนี้คือการ์ดเสียงค่ะ อันนี้คือ power supply ไว้จ่ายไฟให้กับเมนบอร์ด อันนี้คือสาย SATA ไว้รับส่งข้อมูล
ค่ะ และอันนี้นะคะคือเคสค่ะ และภายในเคสนะคะ เราจะติดตั้ง ดี วี ดี รอมไปไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือ card reader นะคะ และอันนี้ก็คือพอร์ตค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาติดตั้งอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะติดตั้งเมนบอร์ดค่ะต่อไปนะคะก็ใส่ขันน็อตนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะติดตั้ง power supply นะคะต่อไปนะคะ เราจะใส่ฮาร์ดดิสก์กันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเสียบแรมนะคะ แรมนะคะ เราก็ต้องปลดอันนี้ออกก่อน ตัวล็อกนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตามช่อง กดลงไปเลยนะคะ มันจะดัง ต่อไปนะคะ เราจะเสียบ สายไฟกันนะคะ นี่คือสายไฟ ของสวิตช์ปิดเปิดนะคะ ของเคส เราจะเสียบตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเสียบ สายไฟ card reader นะคะ อันนี้คือลำโพงนะคะ อันนี้คือสาย ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เสียบลงไปเลย ตรงนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเสียบสาย สายไฟต่อต่อเข้าเมนบอร์ดนะคะ ก็คืออันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สายไฟ อันนี้เราจะเสียบเข้ากับ ดี วี ดี ROM นะคะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะคะ สีดำๆเนี่ยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเสียบการ์ดดิการ์ดจอกันนะคะ ไปนะคะ เราจะเสียบ sound card กันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเสียบสาย SATA กันนะคะ เราต้องบีบตัวล็อกนี้ก่อนด้วยนะคะ แล้วก็เสียบ สายที่สองนะคะ สายแรกเราจะเสียบที่ฮาร์ดดิสก์นะคะ สายที่สองเราจะเสียบที่ ดี วี ดี ROM นะคะ ต่อต่อไปเราจะมาไขน็อตกันนะคะ แล้วก็ปิด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การประกอบเคส